ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่น1ตอนที่109และเปิดเรื่องมาตอนนี้ฉากได้ตัดมาได้แม่นางชูหลันในตอนนี้เราจะได้พบว่าตัวของนางยังคงทำการบ่มเพาะพลังอย่างตั้งใจอยู่หลังจากนั้นเมื่อนางได้ออกจากการบ่มเพาะพลังนางได้เข้ามากล่าวถามสาวใช้ว่าสิ่งที่ข้าให้เจ้าไปจัดการก่อนหน้านี้เจ้าจัดการเรียบร้อยแล้วหรือไม่นางก็ได้กล่าวข้าจัดการเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ท่านเขยคงจะดื่มมันลงไปแล้วและยานั้นคงจะออกฤทธิ์ไปแล้วและฉากได้ตัดมาด้านสุอันและโชผิงดูเหมือนว่าในตอนนี้เราจะได้พบว่าทั้งสองยังคงหลับไหลอยู่และดูเหมือนว่าทางด้านโชผิงตัวของเขาจะหลับฝันดียิ่งนักแต่ทว่าในตอนนั้นจู่ๆโชผิงก็กลับนอนตกเตียงมันก็ทำให้เขาได้ตื่นขึ้นมาส่วนที่ด้านซูอันในตอนนี้ตัวของเขายังคงนอนหลับฝันว่าตนเองกำลังต่อสู้กับหยวนวนตงอยู่โดยที่ซูอันในตอนนี้ก็เวอร์เป็นอย่างมากโดยที่ภายในความฝันของซูอันในตอนนี้เขาสามารถจัดการคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายด้วยการดีดนิ้วเพียงเท่านั้นด้วยการดีดนิ้วเพียงนิดเดียวก็ทำให้เขาสามารถจัดการกับหยวนบนตรงได้แล้วจนทำให้มันกระเด็นถอยออกไปและฉากได้ตัดมาด้านโชผิงในขณะนั้นจู่ๆประตูก็ได้เปิดออกและแม่นางชูหลันก็ได้ปรากฏตัวออกมาโดยที่นางได้ใช้เชือกมัดซูอันเอาไว้ก่อนที่นางจะเตรียมรถม้าและกล่าวไปว่าในคืนนี้จะต้องออกจากนอกเมืองไปให้ไกลยิ่งดีโดยที่โชผิงก็พยายามที่ลากซูอันออกไปอย่างทุลักทุเลแต่ทว่าต่อมาโชผิงก็พาซูอันออกมาที่นอกเมืองเรียบร้อยแล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานซูอันก็กลับได้รับสติของตนเองกลับมาแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตนเองต้องถูกมัดแบบนี้ทางด้านโชผิงที่รับรู้ว่าซูอันได้ฟื้นแล้วตัวของเขาก็ได้กล่าวท่านเขยท่านฟื้นแล้วอย่างนั้นหรือแต่การที่โชผิงได้หยุดรถม้าก็ทำให้ซูอันได้กระเด็นตกรถม้าไปเลย โชผิงก็พยายามที่เข้าไปดูอาการของทางด้านซูอันแต่ว่าซูอันได้กล่าวตะโกนออกไปว่าโชผิงนี่มันเกิดอะไรขึ้นใครกันที่ให้เจ้าทำแบบนี้กับข้าซูอันก็ได้กล่าวว่าคุณหนูใหญ่เป็นคนที่สั่งการให้ข้าทำแบบนี้คุณหนูใหญ่ต้องการให้ข้านำพาท่านออกจากเมืองให้ไกลที่สุดเพราะเนื่องจากว่าตัวของนางไม่ต้องการให้ท่านเสี่ยงอันตรายซูอันที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งยิ่งนักดูเหมือนว่าภรรยาของข้าก็เป็นห่วงข้าเหมือนกันแต่ซูอันก็กลับคิดว่าตัวของเขาทำแบบนี้ไม่ได้เพราะเขาต้องการที่มุ่งหน้าไปจัดการกับหยวนหวนตงคนนั้นด้วยมือของเขาซูอันก็พยายามที่จะกล่าวขอร้องให้โชผิงช่วยแก้มัดให้หน่อยอยู่ในป่ารกร้างแบบนี้ข้าไม่สามารถที่หลบหนีได้อยู่แล้วยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1ตอนที่110และเปิดเรื่องมาตอนนี้ฉากได้ตัดมาที่เช้าของวันต่อมาณงานประลองในตอนนี้แม่นางชูฮวนกลับไม่พบเห็นซูอันและแม่นางชูหลันนางก็ได้สงสัยว่าทั้งสองได้หายไปไหนกันเนาะนางก็พยายามที่จะกล่าวถามเรื่องนี้กับท่านพ่อและท่านแม่ว่าไม่เห็นพี่สาวและพี่เขยเลยแม้แต่น้อยชูจงเทียนก็ได้กล่าวไปว่าพี่สาวของเจ้าปรากฏแผนการและต้องการที่จะทำมันด้วยตนเองซีซิลในตอนนี้ก็ได้กล่าวเริ่มการประลองในทันทีทันใดนั้นแม่นางชูหลันก็ได้กล่าวขึ้นมาทันทีทุกท่านได้โปรดรอสักครู่ในวันนี้คุณเขยของตระกูลชูไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ตระกูลชูของเราขอยื่นการเปลี่ยนเข้าร่วมการแข่งขันชูจงเทียนก็ได้กล่าวว่าในตอนนี้ซูอันเขาไม่ค่อยสบายและตัวของเขาไม่สามารถลงมาสนามได้เลยโดยที่ข้าต้องการที่ส่งลูกศิษย์ของข้าเหยียวซานเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ตระกูลหยวนก็กลับไม่ยอมแบบนั้นเพราะเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในตอนที่ลูกหลานของตระกูลหยวนไม่สบายก็กัดฟันลงสนามการแข่งขันเช่นเดียวกันเมื่อพ่ายแพ้ในสนามก็ล้วนแพ้อย่างเต็มใจตระกูลหยวนมากมายก็กลับคิดว่าในตอนนี้สถานการณ์ในตอนนี้มันไม่ยุติธรรมเลยแม้แต่น้อย โดยที่ทุกคนก็ต่างพากันตะโกนว่าไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมซ้ำๆอยู่แบบนี้ และถ้าหากว่าในวันนี้ซูอันไม่เข้าร่วมการแข่งขันก็หมายความว่าตัวของเขาได้ยอมแพ้หยวนหวนตงก็ได้กล่าวไปว่าเวลาสำคัญแบบนี้ไม่โผล่หัวมาแต่ก่อนหน้านี้กลับปากดีใส่ตัวของข้าซูอันก็เป็นเพียงแค่เต่าในหดหัวเท่านั้น ทางด้านหัวหน้าตระกูลหยวนก็ได้กล่าวไปว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้ซูอันจะไม่ปรากฏตัวออกมาแล้วต่อให้คุณหนูใหญ่จะชนะอย่างไรก็ตามตระกูลชูก็ได้รับความพ่ายแพ้อยู่ดีข้าคิดว่าพวกเจ้ายอมให้ตระกูลหยวนชนะตั้งแต่ในตอนนี้เลยเถอะแต่ทว่าในตอนนั้นจู่ๆซูอันก็ได้ปรากฏตัวออกมาซะแล้วซูอันได้กล่าวไปว่าข้าเพียงแค่นอนขี้เกียจและก็นอนตื่นสายเพียงเท่านั้นในตอนนี้ข้ามาถึงแล้วข้าได้ยินหมาเห่าเช่นนี้ออกมาก็เป็นเรื่องที่น่าครึกครื้นยิ่งนะแม่นางชูหลันนางก็ไม่เข้าใจว่าซูอันสามารถมาได้อย่างไรข้าส่งเจ้าออกไปนอกเมืองแล้วเจ้ากลับมาได้อย่างไรซูอันก็ได้กล่าวว่าเจ้าจงเชื่อใจในสามีของเจ้าหน่อยเถอะซูอันการที่เขาสามารถมาได้นั้นเพราะเขาได้ใช้ทักษะเคลื่อนย้ายนั่นเองส่วนทางด้านโชผิงในตอนนี้ตัวของเขาก็กลับหลงทางอยู่ภายในป่าอันมืดมิดช่างน่าสงสารยิ่งนักโชผิงได้กล่าวทำได้เพียงแค่กล่าวไปว่าท่านเขยในตอนนี้ท่านหายไปไหนอีกแล้วเพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้นท่านก็กลับหายไปแล้วโชผิงยังคงกล่าวในตอนนี้ข้าหลงทางแล้วแม่จ๋าช่วยข้าด้วยแม่จ๋าช่วยข้าด้วยข้าอยากกลับบ้านส่วนทางด้านสุวรรณตู้ของเขาได้กล่าวในตอนนี้ข้าก็มาถึงแล้วเรามาเริ่มการแข่งขันได้แล้วมันก็ทำให้การแข่งขันได้เริ่มต้นณบัดนี้ซูหลันในตอนนี้นางก็ได้กล่าวขอว่าตู้ของนางต้องการจัดการกับหยวนวันตงด้วยตนเองแต่ว่าซูอันก็กลับคิดว่าตู้ของเขาได้ศึกษาหยวนวันตงมานานมากแล้วหากว่าทำการเปลี่ยนคู่การต่อสู้ในตอนนี้มันจะทำให้ตัวของเขาได้รับความพ่ายแพ้ได้เลยแม่นางชูหลันที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนางก็เข้าใจในคำกล่าวของซูอันนางก็ได้กล่าวสิ่งที่เจ้าได้กล่าวมาก็ปรากฏเหตุผลงั้นก็ตามใจเจ้าแล้วกันการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแม่นางชูหลันก็ได้ลงยังสนามการต่อสู้อย่างสง่างามมันก็ทำให้เหล่าผู้คนมากมายร้องสนับสนุนนางมากมายเราสนับสนุนเจ้าอยู่นะชูหลันในตอนนั้นซูอันที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดตู้ของเขาก็ได้เชียร์ภรรยาของตนเองเช่นเดียวกันซูอันได้กล่าวที่รักสู้ๆนะจำเอาไว้ว่าตู้ของข้าเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งมากที่สุดของเจ้าแล้วที่รักซึ่งคำพูดของซูอันในตอนนี้ก็ทำให้ตู้ของนางเขินออกมาเล็กน้อย แต่ซูอันก็กลับได้รับแต้มความโกรธจากเหล่าผู้คนรอบข้างมากมายเช่นเดียวกันการต่อสู้ของแม่นางชูหลันและทางด้านตี้อู้ก็ได้เริ่มต้นแล้วเมื่อทางด้านตี้อู้ได้ก้าวลงมาในสนามการต่อสู้มันก็ได้กล่าวว่าข้าน้อยตี้อู้อยากจะขอเรียนรู้วิชากระบี่เทพบุปผาหิมะจากแม่นางชูหลันยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1ตอนที่111ซึ่งทักษะการต่อสู้ของตี้อู้ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทักษะพยัคฆ์อัคคีที่ต้องมาต่อสู้กับทักษะบุปผาหิมะของแม่นางชูหลันและทั้งสองก็เริ่มกระโจนตัวเข้าต่อสู้กันอย่างรวดเร็วและดูเหมือนว่าทักษะพยัคฆ์อัคคีมันก็ร้อนจนทำให้เหล่าผู้ชมในตอนนี้ข้างๆก็รู้สึกร้อนยิ่งนักส่วนทักษะพลังบุปผาหิมะในตอนนี้ก็ทำให้ผู้ชมรอบข้างเหน็บหนาวเช่นเดียวกันในขณะที่ทั้งสองได้เข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้ทั้งด้านซูอันตัวของเขาก็ได้กล่าวเชียร์แม่นางชูหลันโดยที่ซูอันได้กล่าวภรรยาของข้าเก่งที่สุดที่รักสู้ๆนะเมื่อซูอันได้กล่าวแบบนี้ออกมาก็ทำให้เขากลับได้รับแต้มความโกรธจากทางด้านอูตีมันก็ทำให้ซูอันรู้สึกงุนงงเล็กน้อยเมื่อก้าวลงมาในสนามการต่อสู้เมื่อครู่นี้ผู้นั้นกล่าวว่าตนเองมีนามว่าตีอูทางด้านชูจงเทียนก็กลับมองว่าทางด้านตีอูคนนี้รู้สึกแปลกเสียเหลือเกินตามหลักแล้วทักษะกระบี่หิมะเทพบุปผาของทางด้านแม่นางชูหลันทุกครั้งที่ต่อสู้จะปรากฏไอเย็นถึงกระดูก มันจะทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกเย็นเยือกแต่ทว่าทางด้านตีอูผู้นี้กลับไม่กระทบกระทั่นอะไรเลยแม้แต่น้อยเป็นเรื่องที่น่าแปลกซะจริงการประลองของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปแต่ทว่าทักษะของแม่นางชูหลันก็ไม่สามารถทำอะไรต่ออูตีผู้นี้ได้เลยทางด้านหยวนวนตงก็กลับมองว่าวันนี้ตีอูตัวของเขาพูดมากผิดปกติไม่มีนิสัยเย็นชาเหมือนกับเมื่อก่อนเลยสักนิดในขณะนั้นทางด้านตีอูก็เลือกที่จะใช้ทักษะดาบเผาฟ้าในการจู่โจมแม่นางชูหลันซูอันที่เห็นสถานการณ์ในตอนนี้เขากลับรู้สึกเป็นห่วงนางเป็นอย่างมากแม่นางชูหลันนางก็เลือกที่จะใช้ทักษะบุปผาหิมะของนางในการป้องกันตนเองเช่นเดียวกันผู้คนรอบข้างก็ต่างพากันเชียร์แม่นางชูหลันซูอันก็ได้กล่าวเชียร์เช่นเดียวกันและกล่าวไปว่าที่รักสู้ๆหากว่าเจ้าชนะตู้ของข้ากลับไปบ้านจะนวดให้กับเจ้าเองเหล่าคนมากมายที่ได้ฟังแบบนั้นก็กลับรู้สึกงอยยิ่งนักแต่ว่าพวกเขาก็เริ่มที่จะโกรธขึ้นมาและกลับคิดว่าทำไมเทพธิดาแบบนี้ต้องไปแต่งงานกับไอ้คนแบบนี้หวันช่างไม่ยุติธรรมเลยแม้แต่น้อยส่วนทางด้านการต่อสู้ในตอนนี้ด้วยการจู่โจมของตีอูดาบของเขาก็ไม่สามารถทำอะไรต่อแม่นางชูหลันได้เลยทักษะของนางก็ได้แช่แข็งดาบเล่มนั้นเอาไว้ก็ทำให้ดาบเล่มนั้นได้แตกกระจายไปในทันทีและตู้ของตีอูในตอนนี้ก็ได้ถูกแช่แข็งเอาไว้เช่นเดียวกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานมากนักน้ำแข็งที่แช่แข็งตัวของตีอูเอาไว้ในตอนนี้ก็กลับละลายออกในทันทีเช่นเดียวกันมันก็ทำให้ชูหยินและชูจงเทียนที่เห็นแบบนั้นก็สงสัยในตัวของเขาก็เนื่องจากว่าวรยุทธ์แบบนี้คงไม่ได้อยู่ระดับ 6 อย่างแน่นอนและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหนยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่